อ่า สวัสดีค่ะ ปิดปาก เปิดปาก <laughs> สวัสดีค่ะ เอ่อ ท่านที่ติดตามช่อง Mama's Style นะคะ วันนี้คุณป้าพจมานจะพามาเที่ยวอะไรนะคะ อุทยานใช่ไหมคะ เพลาเพลินเนาะอำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ยังอยู่ในบุรีรัมย์อยู่เนาะยังไม่ได้ไปไหน วันนี้นะคะพามาชมตรงนี้นะคะเป็นอุทยานเนาะมีหลายอย่างให้เที่ยวเนาะอ่าแล้วก็ซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วเข้ามาเนาะอืมผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบเด็กแปดสิบนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะ ก็เลยคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าขายนะคะอ่าของพื้นเมืองอะเนาะอืม มีหลากหลายค่ะ มีหลากหลาย อุ้ยงาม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 หนึ่งแถมหนึ่งว่าสั่นหมอนใส่รถบ่มีรถเด้นี่ <laughs> อันนี้ก็เสื้อผ้าค่ะสำเร็จรูปเนาะอุ้ยสวยๆอุ้ยอันนี้ก็งามตัวนี้เนาะมื้อนี้ค่ะ
น้องคะห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
อืมนี่ค่ะ มีหลายงามๆเนาะอุ้ยอันนี้ก็งามค่ะอุ้ยมีหมวกตัวนี้ไหมโอ้งามงามงามค่ะงาม อืมอันคล้ายๆชาวเขาอะเนาะอืมโอ้ฝีมือเด็กน้อยค่ะ เด็กฝีมือชาวเขาเนาะเออสวยๆงามเลยค่ะเด้อเข้ามาเบิ่งอันนี้ก็เป็นสำหรับที่ขายของที่ระลึกเด้อค่ะเด้อก่อนสิเข้าไปชมในงานเนาะเพลาเพลินเป็นอุทยานอิหยังป้าก็บ่ฮู้นะคะแต่เดี๋ยวป้าต้องเข้าไปเบิ่งเนาะเพราะว่าครั้งแรกที่เข้ามาเลยค่ะ เพราะว่าหมู่ เอฟ ซี พามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อไหนๆก็มาบุรีรัมย์แล้วว่าซั่นเพิ่นว่าก็เที่ยวให้หมดเลยว่าซั่นเออโอ้อันนี้การจัดโต๊ะนั่นนี่ล่ะค่ะโอ้คือสิบ่แม่นของกินได้นะมันของ <laughs> เดี๋ยวเขียวหัก <laughs> อันนี้นะคะ สวยงามไหมอุ้ยสวยงามค่ะในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดตกแต่งเนาะของสวยงามสำหรับขายเป็นที่ระลึกนะครับทุกอย่างมันสวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพาออกไปข้างนอกนะออกจากตึกนี้นะคะ เราซื้อตั๋วแล้วเราก็สิพากันเข้าไปเบิ่งโอ้โหงามค่ะนี่ค่ะ อุทยานดอกไม้เพลาเพลินนะคะเด้อเนี่ยนี่ค่ะ โอ้มีม้าบินค่ะมีม้าบินมีม้าบินโอ้เด็กน้อยน่ารักหมู่น้อยๆหมวกแดงค่ะครูพามาเที่ยวค่ะ อืม โอ้ อันนี้เป็นสถานที่อุทยานนะคะเด้อซึ่งมีดอกไม้มีเห็นว่ามีพระธาตุเขียวแก้วนำค่ะอยู่ในนี้แหมอืมก็สิน่าสิเป็นเที่ยวอ่าสำหรับที่ทัศนศึกษาเนาะแล้วก็ที่เที่ยวอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ งามดีงามดี โอ้พู้นน่ะ พาเที่ยวพาเที่ยวพาเที่ยว ดูนะคะว่าสวยงามแค่ไหน โอ้ อันนี้อยู่อำเภอคูเมืองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโอ้ย คุณป้าก็บ่เคยมาเนาะก็อยากเห็นอยากอันนั้นเนาะเออโอ้โฮๆๆๆโอ้ยมาในห้องน้ำเพิ่นก็ยังงามเนาะอะละลาอะละมะห่ำโอ้เขาเจ้าแต่งตกดีตกแต่งดีแต่งแต่งตกดีพะนะ <laughs> โอ้ยห้องน้ำสวยงามค่ะสะอาดสะอ้านเด้อค่ะเด้อโอ๊ยเห็นห้องน้ำแล้วก็ปวดเหี่ยวตั่วบัดนี้ <laughs> ว่าจะได้บ่นี่ โอ้โอ้โอ้โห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  โอ้ยห้องน้ำเขาเจ้าไหมคะอลังการอีหลีเด้ โอ้ยดูดีมากค่ะงามเนาะเมืองนี้ค่ะ สวนอุทยานแห่งชาติเออแห่งแห่งชาติเพราะว่าสวนอุทยานเพลาเพลินเด้อค่ะเด้อ เพลาเพลินอำเภอคูเมืองจังหวัด บุรีรัมย์นะครับอันนี้ออกไปทงค่ะ เป็นทั้งธงค่ะเป็นทั้งธงเออห้องน้ำเพิ่นเปิดเปิดเปิดโล่งนะคะเนาะเออนี่นะคะเป็นห้องน้ำถือให้แน่
เพิ่นเฮ็ดงาม
ถืออันถ่ายไปเรื่อยๆซื้อนะ ห้องน้ำโอ้ย รีวิวรีวิว รีวิวค่ะวิวไปไปต่อไปหูห้องน้ำเพิ่นงามเนาะ เฮ็ดดีจ้ะ สวยงามบ่ค่ะสวยงามบ่อลังการอยู่เด้เนาะ เพิ่นจัดตกแต่งดีเด้อค่ะเด้อห้องน้ำเด้อนี่ค่ะ นี่มาดูค่ะ เขาทาเนาะใส่อันนี้ต้นอันนี้ไหม อันดับกลิ่นบ่หือ โอ้สวยงามอยู่ค่ะ มื้อนี้วันธรรมดาคนก็น้อยเนาะถ้าเป็นวันหยุดนี่คนสิหลายเด้อค่ะเด้อ เออถ้าเป็นวันหยุดคนสิหลาย มื้อนี้มันเป็นวันธรรมดาก็ดีคือกันนะ มาธรรมดาคันมาหลายก็ จักหยังเป็นหยังเนาะ <laughs> คนหลายเด้ เออสิถ่ายหยังก็บ่ได้เด้ คุณแม่ เห็นบ่ค่ะงามบ่นี่ก็ทางถนน เข้าไปมันก็สิเป็นอาคารเนาะ อ๋อ เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเฮาสิเข้าไปชมในอาคารเด้อค่ะเด้อ บัดนี้เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งในอาคารนะคะมันสิเป็นอาคารให้เฮาเข้าไปชมเหมือนไหม แต่ละอย่างเนาะเพลาเพลินฟังดีๆเด้อเพลาเพลิน มันคืออีหยังเพลาเพลินเพราะว่าเด้ <laughs> ป้าก็บ่ฮู้คือกันนั่นล่ะเฮาแต่มาครั้งแรกเนาะ เฮาก็อยากฮู้เฮาต้องลองไปดูนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นพามาเพราะว่า เพิ่นเป็นเจ้าของบ้าน เพิ่นก็ต้องพามาเที่ยวเพราะว่า บ่เคยรู้จักบุรีรัมย์เฮาก็บ่เคย บ่เคยมาเนาะ มาก็เที่ยวให้ทั่วถึงกันตัวไหนๆก็มาแล้วเนาะ เออ นี่เพิ่นก็เฮ็ดกระถางดีเด้อค่ะเด้อ นี่ไหม เฮ็ดกระถางดีเนาะอืม พู้นน่ะมึงดูปลูกอันนี้เนาะ จะเป็นต้นอิหยังดอกบ่รู้จักอิหยังจักอย่างฟ้าก็ได้ <laughs> นี่แหม เป็นดอกไม้แหมงามเนาะ เป็นหม้องนั่งนะค่ะนะแต่ว่าอั่น เพิ่นเฮ็ดมุมใส่แหมเบิ่งดูงามเนาะอืม พู้นน่ะ โอ้ โอ้ม้าบิน <laughs> เด็กน้อยอยู่ไสก็เสียงงุ้มงิ้ม โอ้ งามค่ะงาม
ใต้ไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสิให้มันเบิดอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง งามบ่ค่ะม้าบินมันมันมีสวนดอกไม้ค่ะ ด้วยรักและภักดีโอ้ ช่วงนี้จะเป็นคริสต์มาสมาค่ะเพิ่นก็เลยอันนั้น เอ้านี่หยังเนาะค่ะนี่ พญานาคว่าซั่น
แล้วออกมาถ่ายข้างหลัง
เออนี่ อา โอ้ เห็นบ่ค่ะ โอ้ เอ้ามีกล้วยมีหยังเพิ่นมาไหว้บ่ นี่ โอ๊ยต้นอิหยังอะต้นโพธิ์ต้นไทรบ่เนี่ย บ่แม่นต้นอิหยังเนาะ ต้นไทรต้นไทรเออต้นไทรอันนี้ ของเก่าตายแล้วนี่ค่ะก็สิเป็นลานแสดงอะเนาะ เบิ่งแหน่ต้นคริสต์มาสค่ะ เพิ่นก็อาจสิกำลังจัดนั่นล่ะเนาะ Jingle Bell Jingle Bell นี่เห็นบ่ค่ะนี่เพิ่นกำลังจัด เอาต้นคริสต์มาสมาตั้งไว้โอ้มีสีชมพูนำขอเบิ่งก่อนเด้อ ต้นสีชมพู อืม โอ๊ยงามเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่สีชมพูแหมโอ๊ยป้าก็บ่เคยเห็นอันนี้เด้อสีชมพูเด้อเนี่ย อ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งของแท้รึของขอจับหน่อยเด้อ อ๋อของแท้อยู่ของแท้อยู่ เออของแท้อยู่จ้ะโอ๊ยจักมันงามเนาะดอกซ้อนๆกันแหมเบิ่งดู โอ้บ่เคยเห็นเด้อค่ะ
พอดีวันนี้พอมีเวลานิดหน่อยเลยพาพี่นิดขึ้นมาเที่ยวสนามฟุตบอล
อืม นี่ๆๆๆเบิ่งดู
วันนี้พอมีเวลานิดหน่อย
งามเนาะค่ะเนาะสีแดงก็ดอกใหญ่เนาะเบิ่งแหน่
มีเวลา
เออเบิ่งแหน่
แกมา
โอ๊ยจักมันงามหลายอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
เที่ยวกับ
โอ๊ยบ่ได้เห็นอันต้นคริสต์มาสมาโดนแล้วเด้อค่ะเด้อเนี่ย เบิ่งแหน่แหมโอ้ชมพูก็มีแดงก็มีเนาะ โอ๊ย อืมพู้นแหม
ใช่แล้วก็เลย
นี่แหมเพลาเพลินนะค่ะสถานที่หม้องนี้เพิ่นเอิ้น
แล้วก็กลับ
เพิ่นชื่อว่าเพลาเพลินอยู่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อ เออโอ้งามเนาะเนาะมีหม้องเที่ยวอยู่บุรีรัมย์นี่อย่าว่านั่นเด้อเพิ่นมีหม้องเที่ยวหลายอยู่เด้อนี่
สองพระซะ
เป็นตาอยู่ตั่วนี่แหมเบิ่งแหน่มีม้าบินนำ อุ๊ยคุณป้าก็คือสิขึ้นบ่ได้ดอกเบิ่งทรง สิบินไปหาผู้ใดดีน้อขึ้นม้าบินนี่แหม <laughs> โอ้จักมันงามเนาะเบิ่งแหน่เพิ่นปลูกเพิ่นตั้งเอาไว้แหม โอ้มีม้าบินครับม้าบินครับ อันมันก็สิมีหลายเคสเอ่อหลายคลิปเนาะ เพราะว่าเพลาเพลินมันใหญ่ค่ะ อันนี้คลิปหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวอันป้า ป้าขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะสั้นๆเนาะเดี๋ยวพาเบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะเข้าไปเบิ่งข้างในอีกก่อนเด้อเอาแค่นี้ก่อนนะค่ะเด้อ เออเดี๋ยวยังค่อยพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า